สวัสดีค่ะ พบกับ ชแนล ZoneGus LifeOnTheWorld หลายๆพื้นที่บนโลกใบนี้มีหลุมลึกนะคะต่างๆเกิดขึ้นมากมาย บางก็เกิดจากปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เรียกกันว่าหลุมยุบ ซึ่งสามารถเกิดขึ้นได้ทั่วโลก แถมเดี๋ยวนี้ยังเกิดกันแทบทุกวัน เหมือนแผ่นดินไหวเลยล่ะค่ะ แต่หลุมลึกนะคะที่เกิดจากมนุษย์สร้างขึ้น บางครั้งก็ลึกกว่าที่ธรรมชาติลงมือทำซะด้วยซ้ำไป และในคลิปนี้แอดจะพาไปพบกับบรรดาหลุมลึกจากทั่วโลกที่เกิดจากทั้งทางธรรมชาติและฝีมือของมนุษย์ ลองไปชมกันค่ะว่ามันจะหลอนจนชวนให้อดคิดไปไม่ได้ว่านี่อาจจะเป็นหนทางสู่นรกก็เป็นได้นะคะ ลองไปชมกันค่ะ หลุมยุบในกัวเตมาลา หลายคนที่เห็นภาพหลุมยุบกลางสี่แยกในกัวเตมาลาอาจไม่เชื่อสายตาตัวเองและสงสัยนะคะว่าเป็นภาพตัดต่อหรือเปล่า แต่นี่คือหลุมจริงๆค่ะ ซึ่งเกิดขึ้นนะคะเมื่อปี 2010 ภายหลังจากเกิดพายุโซนร้อนอากาธา ซึ่งหลุมยุบนะคะที่กัวเตมาลานั้นถือเป็นธรณีพิบัติภัยประเภทหนึ่ง ซึ่งเกิดตามธรรมชาติ ส่วนใหญ่นะคะจะพบในภูมิประเทศที่ใต้ผิวดินนั้นเป็นหินปูน ดินไคโลไมต์และก็หินอ่อน ซึ่งหินเหล่านี้ละลายได้ในน้ำใต้ดิน โดยหลุมยุบที่เกิดขึ้นนะคะในครั้งนี้มีความลึกประมาณ 30 เมตรเลยทีเดียว และนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะ เพราะก่อนหน้านี้ที่กัวเตมาลาก็ได้เกิดปรากฏการณ์หลุมยุบที่ได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในหลุมยุบที่ลึกที่สุดในประวัติศาสตร์ โดยหลุมที่ว่ามีขนาดกว้างกว่า 18 เมตร และลึกกว่า 100 เมตรเลยทีเดียว เห็นภาพของหลุมยุบที่เกิดขึ้นใจกลางเมืองแบบนี้ เห็นแล้วหลอนมากเลยนะคะ เหมืองทองแดงสวยซ่อนพิษ แม้ภายนอกของหลุมแห่งนี้จะดูสวยงาม จนทำให้คุณแทบอยากจะวิ่งลงไปสัมผัสมันดูสักครั้ง แต่ทว่าเหมืองทองแดงขนาดใหญ่ที่ถูกทิ้งร้างอย่างเบเกอรี่พิทแห่งนี้ มันนะคะกลายเป็นแหล่งมลพิษที่อุดมไปด้วยสารหนู แคดเมียม สังกะสี กรดกำมะถัน ที่สามารถทำลายระบบย่อยของสิ่งมีชีวิตได้ในเวลาอันรวดเร็ว โดยเหมืองเบเกอรี่พิทแห่งนี้มีความกว้างนะคะกว่า 800 เมตร และลึกถึง 540 เมตร ซึ่งขุดเป็นระยะทางยาวนะคะกว่า 1,600 เมตรเลยทีเดียว ปัจจุบันนักวิทยาศาสตร์พยายามที่จะเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส โดยการนำแบคทีเรียชนิดใหม่ที่ค้นพบมาปรับสภาพยาพิษในเหมือง ให้น้ำนะคะเกิดความกระด้าง อีกทั้งยังมีนักท่องเที่ยวที่ยอมจ่ายเงินเพื่อเสี่ยงเข้าไปชมยังสถานที่ที่เรียกได้ว่าสวยซ่อนพิษแห่งนี้อีกด้วยล่ะค่ะ ร่องลึกมาเรียนา จุดที่ลึกที่สุดในโลก แน่นอนค่ะว่าสำหรับร่องลึกมาเรียนานั้นได้ชื่อว่าเป็นจุดที่ลึกที่สุดในโลก โดยจุดที่ว่านี้นะคะก็คือ Challenger Deep นั่นเอง ซึ่งเป็นจุดที่อยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิก ซึ่งจุดที่ลึกที่สุดที่เรียกว่า Challenger Deep นั้นมีความลึกนะคะประมาณ 11 กิโลเมตร หรือราวๆ 11,000 เมตรนั่นเองนะคะและถือได้ว่าเป็นหนึ่งในสภาพแวดล้อมที่เลวร้ายที่สุดที่มนุษย์รู้จัก โดยล่าสุดเจมส์คาเมรอน ผู้สร้างภาพยนตร์ชื่อดังนะคะ ได้ฉายเดี่ยว และดำดิ่งลงสำรวจจุดที่ลึกที่สุดของโลก และกลับสู่พื้นผิวน้ำได้อย่างปลอดภัย เมื่อเวลา 7 นาฬิกาของวันที่ 26 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2555 ตามเวลาของประเทศไทย เรียกได้ว่าสุดยอดไปเลยนะคะ เอลซากาตอนเซโนเต หลุมยุบที่กว้างและใหญ่ที่สุดในโลก สำหรับหลุมยุบนะคะที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติที่เม็กซิโกแห่งนี้ได้ชื่อว่าเป็นหลุมยุบตามธรรมชาติที่ใหญ่และก็ลึกที่สุดในโลก โดยมีความกว้างกว่า 100 เมตร และลึกถึง 300 กว่าเมตรเลยทีเดียว เห็นความลึกแบบนี้นะคะ รู้สึกหลอนปลายเท้าขึ้นมาเลยล่ะค่ะ ด้วยความที่ลึกมากขนาดนี้ทำให้มีนักดำน้ำ2คนพยายามที่จะดำลงไปสำรวจข้างล่างเมื่อปีคริสตศักราช 1994 แต่ทว่ามีนักดำน้ำนะคะคนหนึ่งเสียชีวิตระหว่างที่กำลังพยายามดำลงไป นั่นจึงทำให้นาซาคิดค้นหุ่นยนต์ที่สุดแสนฉลาดขึ้นมา เพื่อที่จะดำนะคะลงไปสำรวจด้านล่าง โดยหุ่นยนต์ที่ฉลาดมากๆตัวนี้ สามารถที่จะสร้างแผนที่ดำน้ำได้เองนำทางตัวเองจากแผนที่ แล้วก็เก็บตัวอย่างน้ำจุลินทรีย์ได้เองอีกด้วย และเมื่อลงไปสำรวจนะคะ ก็พบว่าข้างใต้นั้นมีทั้งน้ำอุ่นๆและน้ำพุร้อนๆพวยพุ่ง รวมถึงมีกลิ่นของแก๊สไข่เน่าปะปนอยู่ด้วยล่ะค่ะ แน่นอนค่ะว่าปัจจุบันนะคะ มันได้กลายเป็นจุดท่องเที่ยวที่เหมาะสำหรับคนใจกล้าได้มากระโดดเล่นนั่นเองนะคะ ว่าแต่อยากลองไปกระโดดดูสักครั้งไหมคะ หอสังเกตการณ์นิวทริโนไอคิว เห็นภาพของสถานีนะคะที่ตั้งอยู่บนพื้นที่ของขั้วโลกใต้ ดินแดนที่ถูกปกคลุมไปด้วยน้ำแข็งตลอดทั้งปีแห่งนี้แล้ว ดูราวกับหลุดมาจากฉากในภาพยนตร์เรื่องเดอะซิงยังไงอย่างนั้นเลยนะคะ สถานีวิจัยที่ดูโดดเดี่ยว มันเป็นที่รู้จักกันในชื่อ IceCube Neutrino Observatory หรือเรียกสั้นๆนะคะว่าสถานี IceCube นั่นเองนะคะ เรียกได้ว่าเป็นสถานีตรวจจับอนุภาคนิวตริโนที่ล้ำยุคที่สุดแห่งหนึ่ง โดยลึกลงไปใต้ผืนน้ำแข็งแห่งนี้เอง จะเต็มไปด้วยเซ็นเซอร์ตรวจจับอนุภาคนิวตริโนจำนวนมากแอบซ่อนอยู่ ซึ่งการติดตั้งเซ็นเซอร์เหล่านี้ล่ะค่ะ เป็นงานที่ท้าทายมาก เพราะต้องเจาะหลุมที่มีเส้นผ่าศูนย์กลาง 60 เซนติเมตร และลึกถึง 2,450 เมตร จำนวนนะคะกว่า 86 หลุม ผ่าน้ำแข็งแล้วก็น้ำที่เย็นเยือกที่พร้อมจะแข็งตัวอยู่ตลอดเวลา โดยแต่ละหลุมนะคะห่างกัน 125 เมตร เป็นไงคะ ฟังดูแล้ว ถ้าลองหล่นลงไปเนี่ย ไม่อยากจะนึกภาพตามเลยนะคะ Kola Superdeep Borehole อดีตหลุมนะคะที่ลึกที่สุดที่มนุษย์เคยขุด ใกล้กับเมืองเมอร์แมนของรัสเซีย เป็นที่ตั้งนะคะของหลุมลึกที่เรียกกันว่า Kola Superdeep Borehole โดยหลุมที่ว่านี้นะคะถูกเจาะเพื่อใช้ในการวิจัยในช่วงปีคริสตศักราช 1970 ผ่านไป 5 ปี หลุมนี้ก็สามารถขุดไปได้ลึกถึง 7,000 เมตร ซึ่งงานขุดก็ดำเนินต่อไปจนกระทั่งโครงการนะคะถูกยกเลิกในปี 1989 โดยได้ความลึกนะคะอยู่ที่ 12,262 เมตร ซึ่งด้วยอุณหภูมินะคะที่สูงเกินไป เพราะในตอนนั้นที่ก้นหลุมมีอุณหภูมิสูงถึง 190 องศาเซลเซียส แต่นักธรณีวิทยานะคะก็ยังพยายามที่จะเจาะให้ลึกที่สุด เพื่อที่จะนำตัวอย่างชั้นหินขึ้นมาศึกษา แต่การขุดหลุมต้องใช้ทั้งความอดทน เงิน เทคโนโลยี รวมถึงโชคช่วยอีกด้วยนะคะ ซึ่งภายหลังจากล้มเลิกโครงการ พื้นที่ขุดเจาะแห่งนี้ก็ได้กลายเป็นของเอกชน โดยภาพล่าสุดนะคะเมื่อปี 2012 ก็พบว่าอาคารที่ครอบหลุมเอาไว้ ก็ได้พังทลายลงไปแล้วล่ะค่ะ เรียกได้ว่าลองได้ตกลงไปเนี่ย เหมือนได้เดินทางไปสู่นรกไม่มีผิดเลยนะคะ เหมืองทองคำมาโปเน่ง เหมืองที่ลึกที่สุดในโลก นี่คือเหมืองทองคำนะคะที่ได้ชื่อว่าเป็นเหมืองที่ลึกที่สุดในโลกที่ตั้งอยู่นะคะในประเทศแอฟริกาใต้ ซึ่งเหมืองแห่งนี้ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในเหมืองทองคำที่สำคัญที่สุดของโลก โดยอยู่ลึกลงไปนะคะจากพื้นดินถึง 4,000 เมตร ถ้าจะให้นึกภาพตามง่ายๆนะคะ ก็คือเอาตึก Empire State 10 ตึกไปวางทับกัน จึงจะเทียบเท่ากับหลุมแห่งนี้นั่นเองนะคะ ซึ่งการเดินทางจากพื้นดินถึงก้นเหมือง จะต้องใช้เวลานานกว่า 1 ชั่วโมง จึงจะไปถึงไม่เพียงแค่ลึกเท่านั้นนะคะ อุณหภูมิด้านล่างก็ไม่ต่ำกว่า 66 องศาเซลเซียสอีกด้วย เรียกได้ว่าร้อนจนต้องใช้การสูบน้ำแข็งที่ละลายอยู่ใต้ดินลงไป เพื่อช่วยทำให้อุณหภูมิด้านล่างลดจนต่ำกว่า 30 องศานั่นเองนะคะ แต่ถึงแม้จะลึกขนาดไหน หลุมนี้ก็ยังคงขุดต่อไปอย่างไม่มีคำว่าสิ้นสุดนะคะเรียกได้ว่ายิ่งลึกก็ยิ่งร้อน ซึ่งไม่ต่างอะไรกับการเดินทางสู่ขุมนรกเลยนะคะ หากคุณชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ